แต่โดนๆลืมเล่า
เจ้ามาตั้งแต่ข่อยนอนเป้อัน
แม่น
ย่านมันออก
ถือเลข
91บอก เพราะว่าคันบ่ถือเลยข่อยจะได้ซอยตัวข่อยสิไหลนั่งบาทนั่นนะ
แม่น จ้าจ้า
เจ้ามาแต่ตอนนั้น บ้านนี้ก็มาออก91พันได้กงนั่นตอนเจ้านั่งไป
แม่น
พันเขาเอากงมาให้นั่นไหม
แม่นที่เพิ่นเอากุ้งมาให้
จ้า
91บ่
91
อ๋อกุ้ง
บ้านนี้ ลงรถมาได้แล้วอื้อว่าซั่นเด้ แม่นหยังแม่ ข่อยฝันเห็นเจ้าเมื่อคืนนี่ว่าซั่นเอ้าก็กันนั่นตัว
ดีใจเนาะแม่เนาะ
เราละเริ่มฝันแม่นไปแต่พี่เนาะ
เป็นเราฝันแม่นอยู่แล้วปกติก็ได้
เราละเริ่มฝันแม่นไปเอาแม่
ยายยงเราฝันแม่น
หลังจากว่าฝันเห็นมนทการแล้วเนาะ เอาจังซี่เอาให้แม่ทำนายเนาะว่า
บ่ถามก่อนเพิ่นมาว่าจังเพิ่นเว้าอีกจังใดอีกบ่
แม่สิปล่อย แม่สิปล่อยอยู่เดี๋ยวนี้มันสิตรงกับอายุมนทการบ่คันเราฝันแม่นบ่เฮามาลุ้นกันเนาะ เพราะว่าแต่เก่าคนฝันเกี่ยวมนทการนี่ มันสิไปตามอายุเล่านะ มันหลายคนแล้วที่ฝันเห็นนะ
อายุก็พศเกิด
จ้ะบัดที่นี่ก็เลยสิมาลุ้นบ่ทันได้บอกแม่เด้ว่ามนทการเกิดวันใดเดือนใดปีใดแต่ว่าสิให้แม่บอกแนวทางของแม่ซะก่อน ว่าสิส้นกันบ่
จักแล้วข่อยหัก
แต่ว่า
พันแต่จังสีว่า
เพิ่นมีแต่มาถามว่าอั่นมนตการคือบ่มา
มาถามว่ามนตการคือบ่เห็นมาว่าจังนี้ละเพิ่นก็แล้วเลยไหม
นั่นแล้วนี่ล่ะปัญหา
เราบ่ เราบ่
ยาบอก
ยา เราจะบ่เว้าหลายความดอกนำข่อยนี่
เพราะว่า
อืม
มาแตะโดนแล้วเพิ่นเลยสิบ่เห็นเห็นมาหลายๆซ่องแม่นบ่
เพิ่นเลยสิคิดฮอดเนาะ
เห็นแต่เพิ่น
จ้า
เพิ่นนี่
มันไผละเพิ่นนี่ ข่อยเป็นไผเดี๋ยวนี้ เจ้าคือมาเอิ้นข่อยเพิ่นนี่อีแม่
เจ้าบ่รู้จักตัวเอง
แต่เจ้ายังบ่รู้จักเจ้าของว่าติ
โอ้ ยเจ๊ตังคนภูไทยเด้อแม่เด้อ
เจ๊ สิตั้งเนี่ยแต่ว่า
เอิ้นชื่อนะแม่
บ่เพิ่นมาดุแล้วเพิ่นก็จือ
อ่า ค่ะ
บ้านนี้จือไปจือมานั่น ลาวบอกอันแต่ว่าผัวเรานั่นลาวว่านั่นถามให้แน่เราอยู่บ้านได้เราอะ
อยู่บ้านใด
ข่อยเลยถามนางตางว่า
เจ้าอยู่บ้านใดอ้าย
ถามผัวเราจะอยู่บ้านไหนเราว่าอยู่
เจ้าอยู่บ้านใด
ตะกี้เพิ่นก็ถามข่าวพี่บุญธรรมเนาะ
อุบล แม่น
เพิ่นสิถามหมดทุกคนผู้ใดที่เคยไปนั่น
อืม
ถาม
ค่ะ
เคยไปหน้าแม่นบ่ค่ะ
คือไปนา
แม่น
โอ้เดี๋ยวมื้อรุ่นเดี๋ยวเจตูสิไปยามเราอยู่
เราสิมาจ้องหน้าข่อยอยู่ดอก
บ่
แล้วสิมาจอบมาซิมบ่
จ้องว่า ข่อยไปลาสิเบิ่งเด้
แล้วสิว่าเลยติ
ลาสิว่าคนจังสันจังสิ
ให้ไปหน้าบ่ให้ไปหน้าบ่
ลาสิลอยหมด
ห้อยว่าสิให้ข่อยไปบ่น้อบัดนี้
ผู้ใดเป็นตาให้ไปบ่ให้ไปหรอก
สิให้ไปบ่น้อ
อันนี้งวดที่ผ่านมาแม่
ได้พ้อบ่น้อหน้าบัดทีนี้เนาะ
งวดที่ผ่านมานี่เพิ่นก็มาบอกเลขแม่เลยบ่
ก็บอกอยู่เพิ่นก็ได้แต่ว่าข่อยอะ
งวดที่ผ่านมาน่ะ
แม่นก็เริ่มมาได้กับผู้มาเนาะ
ผู้มานั่นอ้ายพองๆอันผู้เว้านำเจ้าหัน
ผู้มานั่นละว่า เพิ่นว่าอั่นเจ้ามักหยังข่อยมักสี่เจ้ามักหยังข่อยมักหกข่อยว่า
ค่ะ อันนี้งวดที่แล้วเนาะแม่เนาะ
แล้วเอาใส่กัน
แล้วเอาใส่กัน
เว้าเรื่อง
เป็น 46 นะคะ
งวดที่แล้ว
จ้า
เลยเป็น 46
FC
จ้า
ตรงๆบ่ได้กลับเลย
แม่น
คือมักเลขตัวมันถูกแท้
มันสิออกเนาะ
อ้อ
งวดนี้เราก็สิมักตัวถือคือเก่าล่ะเจ้
โตมันออกเลยแม่ค่ะพี่น้อง
งวดนี้ก็สิมักตัวถือคือเก่าล่ะเนาะเจ้เนาะแล้วมักแล้วบ่
แล้วมักเหรอได้งวดนี้ อืม
เอ้า
ไอ้เพิ่นมักตัวใดก่อน คู่ขาเจ้าเว้านั่น
ถ้ามักเก่า
โอ
เรามัก
เก้า
้
เก้า
ถ้ามักเก่าค่อยมักหา
โอ้เรามักเก้าเจ้ามักห้า
จ้า จ้า
เจ้าเลยจับใส่กันอีกแล้วบ่แม่บัดนี้
จับแล้ว
จับเรียบร้อยแล้ว
ได้ยิน
จับเรียบร้อย
เก้าห้า
เป็น95
เก่าหา
แสดงว่าหมู่เจ้านี่พากันมีเลขลับคนละโตได้นี่ลับ
แล้ว
เลขลับคนละ
เฉพาะได้นี่
หลักเอากันแล้วหลัก
โตลับไผลับมัน
<laughs> ลับเฉพาะโอ้ ธรรมดาตัวนี้แม่
บัดนี้ความฝันงวดวันที่1 ตุลานี่แม่ฝันไป
พันแล้ว
อืม
ลาอยากฟังความฝันนี่ล่ะบัดนี้
พันแล้วพันแล้ว
ฝันว่าจังได
จักมันสิละพันเพิ่นมาถามว่าเจ้าถือเลขบ่วางหัน
เพิ่นมาถามข่าว
จ้า ถือข่อยว่าตัวใดนั่นข่อยว่า64บาดทีนี้เพิ่นนั่นว่ามันสิออกบาดนี้มันสิออก37ข้างล่างเลยเพิ่นว่า
โอ้บอกลางพร้อม
โอ้ 37 ข้างล่าง
ข้างล่างแต่ว่าเลขมากข่อยนั่น16เลขมากเด้อ
เลขชอบเลขมักตัวได้แม่
เลขชอบ
เลขมัก16
16
เลขมัก16ตัวเดียว
ตัวเดียว
แต่ว่าภูมิหน้ามาให้คือ
37
37ข้างล่าง
37 ข้างล่างเรา
ค่ะ
อืม
แล้วบอกอีกก็บ่เว้าด้นเว้ากึบแล้วก็หนีเลยล่ะ
อืม
มันสิบ่เว้าดูเนาะ
เว้าแล้วแล้วก็ไปบ่
บ่ เว้าแล้วก็ไปเว้าก็ไป
เว้าแล้วก็ไป
หันหลังให้เลยบ่แม่
หันเก่าผมขึ้นมา
โอ้เพิ่นเก่าผมเลยบ่แม่
มันเป็นไอ
เก่าผมแล้วก็นุ่งเสื้อดำใส่สินไหมต่อตีนแล้วก็
ใส่
เสือแต่เงินตะเกามาเป็นปอง
อันนี้สิ
เป็นเสื้อมาห้อมเฮาบ่แม่คือ
เป็นปอง
เป็นชุดผู้ไทยเขาเอิ้นชุดผู้ไทย
เสื้อ บ่ชุดไทย
อัน
สมัยโบราณ
ในแขนเพิ่นนี่มันสิเป็นสีขาวๆลาย
กำไรเงินบ่
ๆบ่แขนเสือ
แขน
แขน
ล่ะแม่
เสื้อแขน
อ๋อแขน
เสื้อ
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 เพิ่นสิเฮ็ดเป็นลาย
เสื้อผู้ไทยเฮาน่ะบ่
เสื้อผู้ไทย
แต่ว่าเงินนั่นแต่ผู้เฒ่ากันว่า
ผู้ไทยสมัยดึกดำบรรพ์เนาะ
เงินฮู้น่ะบ่
มาเข้าฝันนะคะพี่น้อง
เงิน นั่นมันสิเป็นปองปองเงินแต่คือผู้เฒ่า
เงินเป็นเงินเป็นฮู้นะเงิน
เงินเป็นรู
เออ
สมัยเก่า
เงินห่วงเพิ่นเอิ้นเงินพ่วงบ่
เงินจะเป็นรูไปมีอยู่เด้คล้ายๆสตางค์แดงมันเป็นหู
จักเงินหยัง
มี
นะ
แม่นแม่นแม่น
ของข่อยก็มีนี่ในกระเป๋าข่อยเดี๋ยวนี้ก็มี
แม่นแม่น
เอามาโซ่ FC ไงเขาพูดจักว่าเงินเป็นหู
เงินเป็นหูบ่ถือไว้
เงินเป็นหูอีแม่ว่า
โอ้
เนาะแม่
แม่
มีอยู่เหรียญหนึ่งอยู่นี่
เมเจตู
ค่อยหยาดเพิ่นแต่เพิ่นบอกเลย
นี่บ่
นี่
เที่ยวแล้วแต่
มันบ่ได้เปิดนี่นั่นน่ะสต็อปไว้ติ
เอาคอยเปิดคอยเปิดโอ้ยมีหยังเนาะบาทนี่ คอยบ่ได้สต็อปนี่คอยเปิดให้เจ้าแล้วนี่
เอาบ่เอาจะเปิดแล้วบ่
เจ้าหาเงินให้ FC เบิ่ง
นี
นี่่ล่ะ
ให้แม่ถือเบิ่งกันด้วย
แบบนี้เลยแม่นบ่
นี่ล่ะ
แบบนี้บ่แม่แบบนี้บ่
ที่เพิ่นห้อยมาแม่
จังสิล่ะ
ถือบ่
จังสิล่ะแต่ว่ามันน่ะสิเป็นสีขาวๆนี่หักเรียนจักเหรียญ
เป็นเหรียญสีขาวแม่นบ่แม่
เหรียญนั่น
เป็นฮู้
เป็นสีเงินหรือเปล่าครับ
มันเป็นแบบนี้
เพราะว่าเงินโบราณเงินเก่า
บ้านนี้ แนวเกาะเสือเพิ่นนี่มันสิเป็นผายแดงๆได้บาด
สีทองแดงอันนี้เนาะ
อืม
เงิน
ใส่เสือ
ค่ะ
สมัยเก่าอ่ะ
ใส่เสือเพิ่นน่ะ
ค่ะ
อ่ะแล้วยกเบอร์โทรมาแน่ยกโทรมาแน่
เล่า
อันนี้เขาเรียกว่าเงินโบราณสมัยโบราณเนาะ
แม่น เพิ่นสิเอาไว้แล้วเพิ่นก็สิว่า
มาจะไหน
บ่ข้อยไปจับในเสือเพิ่นนั่นเพิ่นสิหยาดเอาหมดข้อยอยากได้
ค่ะ ค่ะ
ย่าเลยตอบว่าบ่ให้หมด
อืม
คันเอาหมดแล้วเจ้าก็บ่ได้ย่าสิปลดให้เทื่อละอันสองอัน
ที่ปลดกระดุมอันนี้ให้
อืม
ก็ปลดให้ก็ถือเด็กเทื่อละบ้าบ้าแล้วก็ถือบ้าแล้วก็ถือจังซี่แม่
เทื่อละอัน ให้ถือไปเรื่อยๆ
ถือไปเรื่อยๆ
แต่ว่าให้ถือแน่นอน
อันนี้คือเงินสมัยเก่านะคะเนาะ
แม่น
ค่ะ
เงินเป็นรู
โอ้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 
สำหรับ งวดนี้เนาะ
แล้วอีน้อง
ความฝันเนาะพี่น้องเนาะ แม่ก็เว้าให้ฟังแล้ว อยากเบิ่งตัวเลขได้บาทนี่
ตัวเลขยังอีกเนาะ
ตัวนี้ว่าแม่
เออตั้งเมื่อวานเนี่ย
ครับ
อ่ะให้แม่ เดี๋ยวให้เบิ่งอีกนะจ๊ะ เพราะว่าบ่ทันได้เห็น
เลขชอบเลขชอบเป็นตัวนี้แหละ
ชอบตัวใดแม่
ตัวใดล่ะแม่
ตัวนี้37 37กับ
37ล่าง
งานมาบอกเนาะ37นี่เนาะ
อืม
อ่ะหันมานิดนึงแม่นิดนึง
แจ้งมันเขาไว้บ่เขาหา
ฮะ
คืองวดที่ผ่านมากับเป๊ะ
แมน
จักสิเขาบ่เขาอีแม่
เอาอันนี้เป็นงวดที่เท่าไรเนาะ
โอ้ยคนนับบ่ได้แล้ว
นับบ่ถ้วน
ตลอดแม่นบ่ค่ะ
บ้าสองหวดสามหวดแล้วแต่เพิ่นสิให้
งวดนี้ย่าเอาเงินให้จักเหรียญล่ะแม่
เราบ่ได้เอาให้ได้บ่เพิ่นแค้นใจเสือนี่แม่เพิ่นสิไปหยาดเอาแหละเพิ่นบ่ให้ คันเจ้าเอาหมดแล้วก็เจ้าก็บ่ได้อีกต่อหน้าเราว่าเพิ่นก็เลยบ่ไปหยาดเอาบาด มันก็เลยพดให้เทื่อละเล็กเทื่อละน้อย
วันนี้แต่ว่าเมื่อคืนนี่คือว่าคุณแม่ก็เลยมาฝันว่าเพิ่น
ฝันเห็น มนตการ
เพิ่นมาถามว่ามนทการบ่มาบ่
บ่เห็นเราว่าจังซี่
เออคือบ่เห็นมนทการมา
มนตการไปอยู่ไสแล้วคือบ่มา
บ่แน่ที่เพิ่นอาจจะให้โชคค่ะนี่
ให้โชค
พวกเจ้ารู้บ่1 ตุลานี่มันเป็นหยัง
แน่อีหยังอ่ะ
1 ตุลานี่
วันเกิด
วันเกิดเขา
ใช่
แล้วมันเกิดเจ้าเจ้าเกิดวันที่เท่าไหร่บัดนี้
นี่
1 ตุลา
1 ตุลาเลยน่ะ
มันตรงบ่แน่เพิ่นอาจจะให้ของขวัญวันเกิดก็ได้
ครบรอบครบรอบ
เพิ่นอาจจะให้ของขวัญวันเกิดได้นี่ล่ะ
จักขวบ ครบรอบจักขวบ
แม่นก็บ่จักแล้วเนาะ
อ้าว
ครบบ่นั่น
คักแท้
45
แม่มักเลขตัวใดก็
หา
แม่มักเลขห้า
เออ เจ้าต้องมาจับกับ
45แม่
มนทการ
เอาลงเอาลงให้แม่
เพิ่มเติมอีกบ่ครับ เพิ่มเติมอีกบ่
เพิ่มสี่ค่ะ
อันนี้เด้อ
ไว้ให้เบิ่งซื่อๆดอก
เพิ่นว่าเพิ่มเติมนะครับ เพราะว่าแม่ยงฝันเห็น
เอา
มนตการนะครับ
แม่รู้บ่ว่าสิมานี่บ่รู้ดินี่แม่นบ่แม่
โอ้ยก็บ่รู้จักเลยว่าสิมามาแล้วว่านี่เขาว่าซุมเจ้าสิบ่มาอีกเลยเลย
เพราะว่าหมู่บ้านนี่
มาเยอะแยะกับ
เยอะแยะอีแม่
เยอะแยะเลย
กับลาจื้อได้อยู่แล้ว แต่ว่าเมื่อคืนนี่นั่นเขาเลยว่าพันเพิ่นถามว่ามนตการคือบ่มาเพิ่นว่า
โอ้
ข้อยก็ลุกแม่ข้อยเลยหกเมื่อหกเมื่อ
แปลกเนาะ
ก็เลยบอกพ่อยกพันเห็นนางอัน นางอันนี้ชื่อเล่านั้นมัน
นั่งหน่อยๆอันนั้น
นางน้อยๆเราค่อยออกไปหน้าแล้วเราสินอนอยู่เป้หมอไปซื้อเหล็กอะไร
จ้ะ
เป้ขาดอันนั้น
จ้ะแม่ ไปนอนถามแม่ ไปนอนถามแม่
เปเลยขาด
นั่งหน่อยๆว่าเป็นนี่บ่แม่นั่งหน่อยๆว่าเป็นนี่
นั่งน้อยๆเราว่ะ
โอ้บ่แน่เด้เนาะ
ไม่ก็คิดฮอดเจ้าเด้
จังใดจังซื้อ
เมื่อเช้านี้มนตการมาสิล่ะแม่ ไปไป ข้อยอยากไปหาแม่ยงว่าซั่น ไปสิไปซื้อจิโปมพร้อมมาแล้วรอบนึง เมื่อเช้านี้บ่เจอเจ้า
เราเว้าแต่คืนนี่บ่
เว้าแต่เมื่อคืน เว้าแต่เมื่อคืนบอกเจ๊ตังโทรสั่งจิโปมให้ข่อยแหน่ แม่นบ่เจ๊
แม่อยากกิน
เออ
เจ๊เลยว่าบ่ต้องโทรดอก เราบ่ถือโทรศัพท์ว่าซั่น
เราบ่ถือพี่น้อง ใครอยากได้ไปซื้อ
เอาแม่ยง
เอาเพิ่มเติมนะครับ คือ 45 นะครับ เอาแม่เอา
บ่ได้
โอ้ แม่ยง
อันนั้น
แม่ยงกับแม่ยง
แม่ยง
เอาค่ะ
อีกครั้งหนึ่ง
แคปหน้าจอ
ตัวเลขของแม่ อันนี้แม่บ่ได้ว่าดอกอัน 45
อันอยู่ในบ้านคนน่ะบ่ค่อยเอิ้นข้อยชื่อยงดอก
เอิ้นหยังล่ะบัดนี้
เขาเอิ้นแม่บุญทัน
แม่บุญทัน
แม่บุญทัน
แม่บุญทัน ม่วนดิล่ะ
ซึ่งหนูบ่เอิ้นดอก
จัง
แม่ยงล่ะจังค่อยหมาน
จัง
เอิ้นแม่ยงล่ะจังค่อยหมาน
มันจะคือปลาข้อยอยู่บ้านหาไซนั่นแหละ
มันติดอันนี้แล้วหนูหั่น หนูเอิ้นเจ้าซี่
เอฟซีก็ติดชื่อนี่แล้วแม่
ปลาข้อยก็ชื่อบุญทัน
ค่ะ
แม่ แม่หมุนมาจากนี้จักหน่อยนะครับ นี่นะครับ
บ่แน่เด้อ เอฟซี บ่แน่เด้อ แต่ว่าก็เป็นความบังเอิญที่ อันนี้ก็คือบ่ได้เตรียมกัน แม่เราก็บ่รู้ แล้วก็ทางแอดมินก็แฮมมีแฮมฮ้อน อยากได้บอกให้เจ๊ตังโทรหาแม่ สิสั่งจิโปมเมียอุดร
บ่โทรแล้วเนาะ เราบ่มีโทรศัพท์ ถึงโทรไปเราก็บ่รับ
โทรก็จักไปรับ
แม่ก็บ่คิด